เอ้าขึ้นบันไดได้เมื่อกี้บันไดเหลืองอะ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้อยู่โซนนี้แหละ ตัวนี้เล่นแอบนะตัวไม่เต็ม ตัว132เดิมอะ วางแล้ววางแล้ววางแล้ว หลงทางทั้งคู่ที่พายแล้วเกมเมอร์เลี้ยวเลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวเข้าห้องทำไม ถือปืนนะ ผู้เรียกเลย ในท่อหรอบ้า เอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง เอาว่ะ แบมมันทันเว้ย แบมมันทันเว้ย
Bomb has been planted. Helmet protection. Headshot. Chain headshot.
แบมไม่ไหวแล้ว
Chain headshot.
ใจเย็นใจเย็น
Bomb defused.
ดูแลอยู่ครับผมดูแล ไอ้เหี้ยแม่งวาร์ปไอ้เหี้ย แม่งวาร์ป
สวัสดีคุณดูทั้ง 95 คนด้วยนะครับ พิมพ์มาพูดคุยกันได้นะครับ
ตัวเปิดไม่มีทีมเรา ดีไฟหน้าเอหน้าโค้งนะ อุ้ยเยอะเถอะวะ เฮ้ยเก็บให้ 4-5 ตัวแล้วเนี่ย เก็บให้แล้วเนี่ย 4-5 ตัวเนี่ยเร็ว อยู่ไหนกันหมดทีมเราหกล้มห้องบีตัวหนึ่ง
เนี่ย
เดี๋ยวเดินเปิดให้หน่อยดิใครเกิดหน้า หัวฟักทองอะ
โอ้โหระเบิดครับ
ชิบหายบือทนาย
ระเบิดระเบิดระวังระเบิด
โค้งบีตัวหนึ่ง
โทษทีโทษทีโทษทีไอตีนไอ
สามแยกหนึ่งสามแยกหนึ่ง สามแยกตัวท้ายสามแยกตัวท้าย กูวิ่งหนีก็เฉยเลย
Protection.
Double kill. Bomb has been planted. Triple kill.